ລ່າສຸດຜູ້ຍິງທີ່ແກ້ເສື້ອໂຊນົມ ໂຊເຮືອນຮ່າງຕົວເອງ กลายเป็นผู้ที่น่ายกย่อง กลายเป็นคนที่สุดยอด กลายเป็นคนที่กล้าหาญ มันเกิดหยังขึ้นกับสังคมลาวอยากรู้เลย เออ เข้าใจว่ามันเป็นคอนเทนต์ เข้าใจว่าแม่ค้าออนไลน์ แต่วิธีขายอะมันมีบักหลาย วิธีคอนเทนต์บักหลาย แล้วเนาะบ่เข้าใจอยู่ที่ว่ามันน่ายกย่องบ่อนใด
แม่ค้าออนไลน์ใน สปป.ลาว ถอดเสื้อโชว์เรือนร่าง เหมาะสมหรือไม่ สังคมลาวกำลังวิจารณ์ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็ดึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจะได้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องตอนแรกเนี่ยผมก็ว่าสิบ่นำเสนอนะครับแล้วมันเป็นกระแส ต่อเนื่องนะครับฉุดไม่อยู่ ประเด็นก็คือว่ามีแม่ค้าออนไลน์ ในสปป.ลาว อ่ามีผู้ติดตามในเพจประมาณ สี่แสน คน นะครับ อ่าขายของออนไลน์ประเภทพวกเครื่องสำอางนี่แหละนะครับหน้าตาก็ดีมีครอบครัวนะ มีแฟนแล้วอ่า เมื่อก่อนเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณอ่า สามแสน กว่าคนนะฮะ หลังจากที่เป็นกระแสเนี่ยคือโดนสังคมวิจารณ์หนักมากนะครับหลายวันที่ผ่านมา คือถอดเสื้อโชว์เรือนร่าง เอาง่ายๆครับคือถอดเสื้อหมดเลยเอาแต่มือเนี่ยนะครับนิ้วมือเนี่ยเอามาปิด หัวนมนะฮะเฉยๆ คือโชว์หมดเลยนะครับแล้วมันเป็นกระแสเป็นไวรัลในสปป.ลาวและปกติคือแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมลาวไงครับว่าผู้หญิงลาว นะครับที่ในสายตาพี่น้องคนไทยหรือต่างชาติมองว่าเรียบร้อย นะครับอ่าไม่น่าจะใจกล้าถึงขั้นทำขนาดนี้นะครับเพื่อจะขายของออนไลน์ คือเรียกลูกค้าเข้ามาติดตามเพจนะครับ ถ้าถามว่ามันได้ผลไหมอ่าถ้าพูดถึงเรื่องการแข่งขันทางออนไลน์เนาะนะครับมันก็มีคู่แข่ง อ่าทางออนไลน์มันก็มีคู่แข่งเป็นคู่แข่งทางด้านธุรกิจเพราะว่าแม่ค้าออนไลน์ในสปป.ลาวก็เยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องในฝั่งไทยก็ติดตาม ซะส่วนใหญ่นะครับ หลังจากที่อ่าโทรเอ่ยถอดเสื้อเนาะโชว์เรือนร่างนะครับอ่ายอดผู้ติดตามเพจก็เพิ่มขึ้นจริงๆนะครับ อ่าตามที่ อ่าเห็นแล้วก็มี หลายคอมเมนต์นะครับวิจารณ์กันเละอ่าอย่างเช่นอ่าแม่ค้าออนไลน์อีกคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาขายของโดยที่ไม่ต้องโชว์เรือนร่าง นะครับ อ่า ก็คือเออเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเขาก่อนนะฮะอันนี้คือเขาออกมาวิจารณ์ ว่าไม่เหมาะสมทำให้ผู้หญิง หรือคนขายออนไลน์ทั่วๆไปที่เขาไม่ได้ถอดเสื้อโชว์เรือนร่าง นะครับมันจะทำให้เหมารวมกันไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ
ล่าสุดผู้หญิงที่แก้เสื้อโซนมโซเรือนร่างตัวเองกลายเป็นผู้ที่น่ายกย่องกลายเป็นคนที่สุดยอดกลายเป็นคนที่กล้าหาญมันเกิดยังขึ้นกับสังคมลาวอยากรู้เลยเออเข้าใจว่ามันเป็นคอนเทนต์เข้าใจว่าแม่ค้าออนไลน์แต่วิธีขายมันมีบักไลวิธีคอนเทนต์บักไลแล้วเนาะบ่เข้าใจอยู่ที่ว่ามันน่ายกย่องบนได้ ต้องแก้เสื้อโซนมต้องโซเรือนร่างเท่านั้นวะจึงไปติดตาม จึงจะดังจึงจะรวยจึงจะไปซื้อสินค้าแล้วคนที่เขาตั้งใจโพสต์คนที่เขาลงเสื้อแบบโบโซจังซีจะบ่ซื้อจะบ่ติดตามแบบนี้วะงงเลย แล้วหนักหน่วงกว่านั้นคือช่วงนี้เนาะแม่ล่าก็อ่านข่าวติดตามอยู่คือมันมีผู้หญิงที่ทื่นอนาจารแล้วบ่ได้ความเป็นธรรมแล้วกำลังเรียกร้องสังคมช่วยให้เราได้ความเป็นธรรมอยู่กับมีคอนเทนต์ที่แบบว่าโซเลือนร่างโป๊เปลือยอนาจารจนหมดเลย แล้วมาคิดอีกทีว่าเฮ้ยแม่ค้าออนไลน์ยุคนี้ต้องขนาดนี้พุ่นวะต้องได้แบบแก้เสื้อโซนมแล้วจึงดังจึงรวยแล้วคนที่แก้เสื้อโซนมแล้วสังคมบางกลุ่มยังยกย่องว่าเป็นบุคคลที่ดีเด่นบุคคลที่สุดยอดบุคคลที่กล้าหาญเฮ็ดเพื่อครอบครัวสิวะ โอ้ยยอมเลยเดี๋ยวนี้สังคมเรามันเสื่อมขนาดนี้ว่ะทุกคนคิดดีๆถ้าบุคคลที่แก้เสื้อโซนมเป็นบุคคลที่เก่งบุคคลที่สุดยอดบุคคลที่กล้าหาญสันจะบ่เป็นต้นแบบให้วัยรุ่นยุคใหม่หรือว่าแม่ค้าออนไลน์รุ่นต่อๆไปวะผู้ใดอยากรวยผู้ใดอยากดังให้แก้เสื้อโซนมเด้อแบบนี้วะเดี๋ยวจังหน่อยแม่ค้าออนไลน์ทั่วประเทศลาวก็สิแก้เสื้อโซนมหมดบ่จักเนาะเออสนั้นคือมันบ่น่ายกย่อง ต่อให้หักให้แพงกันจังได้ก็บ่ควรจะยกย่องควรตำหนิติเตือนเพื่อบ่ให้มีครั้งต่อไปอีกตรงกันข้ามอีกคนหนึ่งที่โดนลุกล้ำทางเพศแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองเป็นต้นแบบของแม่หญิงยุคใหม่เป็นต้นแบบเฮ็ดให้แม่หญิงลาวกล้าหาญเพื่อปกป้องสิทธิตัวเองและของแม่หญิงเรากลับกลายเป็นคนบ่ดีกลับกลายเป็นคนที่บ่มีจุดยืนแทนที่จะย้องเราจะชมเชยเราเฮ็ดให้เรากลายเป็นบุคคลที่กล้าหาญเป็นคนที่ต้นแบบเพื่อบ่ให้เกิดภัยคุกคามทางเพศแบบนี้ในสังคมเราอีกหรือว่าบุคคลที่บ่มีอิทธิพลในโซเชียลบ่แม่นเน็ตไอดอลบ่แม่นคนดังแล้วบ่มีสิทธิ์บ่มีเสียงเฮ็ดหยังก็คือผิดเบิดแต่ส่วนคนที่มีอิทธิพลในโซเชียลเป็นคนดังและเป็นแบรนด์ดังๆอยู่ในโซเชียลและเฮ็ดหยังก็บ่ผิดแก้เสื้อโซนมก็บ่ผิดแบบนี้ว่ะบ่เข้าใจในสังคมเนาะช่วยให้ความคิดเห็นถ้าแม่ล่าเว้าผิดแม่ล่าขอโทษแต่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ถูกและ ข้อช่วยให้กดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเพื่อบ่ให้มีคลิปวิดีโอโป๊เปลือยอนาจารเกิดขึ้นในสังคมเฮาอีกและเพื่อบ่ให้บุคคลที่ว่าบ่ดีไปลุกล้ำทางเพศกับผู้หญิงที่เขาบ่เคยยินยอมแบบนี้อีกตื่ม
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือการแข่งขัน อ่าทางด้านธุรกิจออนไลน์ในสปป.ลาว อ่าช่วงนี้คือ กระทรวงวัฒนธรรมลาวเนี่ยช่วงนี้กำลังเงียบอยู่นะ นะครับหลังจากที่อ่าผู้หญิง อ่าที่ถอดเสื้อโชว์เรือนร่างนะครับอ่าชื่อเพจที่ผมขึ้นให้เนาะมีผู้ติดตามประมาณ สี่แสน กว่าคน อ่าชื่อเพจเป็นภาษาลาวว่ากกเกี้ยง นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือกกเกี้ยงก็คือต้นนะครับ ต้นอ่า ต้นส้มโอนี่แหละถ้าแปลเป็นไทยนะครับแล้วก็เขียนว่าสตูดิโอ อ่าแล้วเขามีแฟนนะมีแฟนทั้งผัวเมียนี่แหละนะครับคู่ผัวเมียเนี่ยคือขายของออนไลน์นะครับ อ่าไปทุกคนก็น่าจะไปติดตามเพจเขา แล้วก็ผมก็ได้ไปดูนะผมก็ได้ไปดูผมไม่สามารถที่จะเอาภาพที่เขาถอดขึ้นมาในช่อง YouTube ได้เนาะเดี๋ยวมันจะทำให้ติดแดงนะครับเป็นภาพลามกอนาจารถามว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในสปป.ลาวไหมไม่เคยเกิดขึ้นนะครับแม่ค้าออนไลน์ลาวไม่มีใครถอดเสื้อถึงขนาดนี้ เป็นครั้งแรกและเป็นไวรัลมากๆในสปป.ลาว นะครับช่วงนี้ มันก็เลยเกิดให้มีคนตั้งคำถามในสปป.ลาวว่ากระทรวงวัฒนธรรมในสปป.ลาวทำอะไรอยู่ ทำไมเงียบ เกิดอะไรขึ้นทำไมผู้หญิงแม่ค้าออนไลน์คนนี้ ยังไม่ถูกเรียกตัวไปอบรม หรืออ่าไป ตำหนิติติงอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ภาพเหล่านั้นถูกลบไปแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่มีกระแสโจมตีในสปป.ลาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือโจมตีในคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยจะ อ่าไปในทางบวกเอาง่ายๆครับมีแต่ไปทางลบหมดเลย นะครับแต่เป็นการเรียกกระแสได้นะมีคนเข้าไปกดติดตามคนเราในคนเราก็แปลกนะ ไม่ชอบนะครับวิจารณ์แต่กดติดติดตามทำให้ยอดพุ่งขึ้นมานะฮะ อันนี้นี่คือเป็นเหตุการณ์หนึ่ง มันก็เลยทำให้ ผู้หญิงในสปป.ลาวทั้งหมดนี่ถูกมองว่าหากินแบบนี้แล้วหรือ อันนี้นี่คือคำถาม นะครับ ถามไปที่รัฐบาลกระทรวงวัฒนธรรมในสปป.ลาว จากนั้นมานะครับผู้หญิงคนนี้ก็ได้ลบภาพไปหมดเลยนะครับแล้วก็ยัง เห็นมีการลงคลิปปกติทั่วๆไป นะฮะเจ้าตัวยังไม่ได้มียังไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันก็เลยวิจารณ์กัน นะครับ แน่นอนนะครับว่าคือผมยอมรับนะครับว่าทุกเพจ ไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรก็แล้วแต่ของสปป.ลาวนะที่พี่น้องคนไทยติดตามหมดเลยสังเกตไหมครับว่า คิดดูนะฮะว่าการประชุมสภาลาวช่อง ข่าวประชุมสภาลาวนะเป็นภาษาลาวหมดเลยแต่ไปดูคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์ให้นะครับ ไปดูคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่า คนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคอมเมนต์ในช่องการเมืองลาว เป็นภาษาไทยหมดเลยภาษาลาวแค่ไม่กี่ อ่ามีภาษาไทยคอมเมนต์ประมาณอ่ะสมมุติสักร้อยคอมเมนต์ลาวมีสักประมาณ สามสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคอมเมนต์พี่น้องฝั่งไทย คือผมเข้าใจนะฮะว่าพี่น้องคนไทยคือฟังภาษาลาวรู้เรื่องคืออยากรู้เหตุการณ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ แน่นอนนะครับยิ่งทุกวันนี้ การทำธุรกิจนะครับทุกคนการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย ไทยลาวโดยโดยเฉพาะนะครับนักธุรกิจไทยเนี่ย เริ่มไปเปิดไปขยายธุรกิจในสปป.ลาวโดยเฉพาะเรื่องเครื่องสำอาง มันก็เลยทำให้คนลาวเนี่ย ผู้หญิง ก็เลยต้องมายึด ยึดอาชีพนี้ เพื่อที่จะให้มีความอยู่รอดนะครับแต่มันอาจจะเกินงามไปหน่อย นะครับแต่นี่คือผมไปดูภาพนะครับที่ผู้หญิงคนนี้นะครับอ่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่มีการมีคือเขาคือเขาคือเขาแชร์กันไงครับเขาแชร์กันไปทั่วเลยแล้ว เอฟ ซี ส่งมาให้ผมเยอะมาก นะครับที่แรกผมก็ไปดูผมก็ตกใจเหมือนกันนะที่ผมตกใจเนี่ยไม่ใช่ว่ามันคือคือคือโป๊เนี่ยคือมันโป๊อยู่แล้วนะครับมันโป๊เกินคำว่าแม่ค้าออนไลน์ แต่สิ่งที่ผมตกใจก็คือว่า คือน้องเขามีแฟนเข้าใจไหมครับน้องเขามีแฟนมีสามีแล้ว นะครับแต่ทำไมสามีเขาอันอัน เขาอนุญาตให้แฟนเขาทำถึงขนาดนั้น ทำไมเขาไม่ ไม่รักษาหรือไม่หวงแฟนไม่ให้คนอื่นเห็นเรือนร่างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดในมุมนั้นอ่านะครับเออถ้าน้องเขาโสด หรืออาจจะ ยังเด็ก หรือว่าอาจจะทำเพื่อเงินรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่สิ่งสำคัญคือน้องเขามีแฟนแล้วแสดงว่าครอบครัวเขาอ่าครอบครัวเขาคือยอมรับในสิ่งที่น้องเขาทำนะฮะตอนนี้ก็อาจจะเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ที่ติดตามก็น่าจะได้ไปดูแล้วภาพนี้เนาะนะครับเพราะว่ามีเพจลาวแชร์กันเยอะแยะมากมายคือถอดหมดเลยเอาแต่นิ้วเนี่ยมาแปะนะครับ อ่าแปะหัวนมนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้คือข่าวในสปป.ลาว มีการแชร์กันประมาณ สามพัน แชร์ สี่พัน แชร์นะฮะ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องมีความคิดเห็นจะได้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์นำเด้อครับสบายดีสวัสดีครับ